ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เรามากันที่สวนท่านปลัดสมพรนะคะอำเภอกวาง
ฝางฝาง
กวางอ่าแล้วก็
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่เนาะแล้วก็วันนี้เราก็เข้ามาเนี่ย เจ๊เหมียวอยู่แต่กับ ต้นทุเรียนสวนทุเรียนวันนี้เข้ามาสวนส้มสวนส้มแบบส้มเยอะมาก เพราะว่าปรากฏว่าพี่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงนะเอามาทำส้ม เอามาทำส้มกัน แล้วก็ส้มพ่นส้ม ไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงจะใช้ได้กับทุเรียนอย่างเดียวนะ ปรากฏว่าใช้กับส้มนี่เลยลักเด็ดกันข้างๆใกล้ๆ มาดูเนื้อส้มกันเนี่ย พอใช้แล้วผล
ขโมยลูกห้าร้อย
เออ ปรากฏว่าโอ้โหผลส้มเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่าเป็นยังไงบ้างแกะให้ดูกันก่อน ใช้กับส้มได้นะ ไม่ใช่ใช้กับทุเรียนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวหลังที่เจ๊เหมียวขโมยส้มเขากินแล้วเราก็ เอ่อไป
เจอป๋า
เจอป่ากัน เดี๋ยวชิมก่อน หืม
มันใช้เงินมหาศาลมากเพราะว่า
หืม
เวลาทำสารเนี่ยเวลาสะสมเนี่ย
หวานจริง วางไว้ก่อน
แล้วมันผ่าฝนมาเนี่ย
ป้ามุ้ยไม่ต้องแอบถ่ายหนูเยอะป่ะไปดูป่ากัน เดี๋ยวไปฟังป่าพูดกันนะคะ ว่าเทคนิคจากการ เอาผลิตภัณฑ์ใช้ผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงแล้วดีแบบไหนแล้วเขาก็จะบอกต่อกับชาวที่ชาวเกษตรกรที่กวางเนาะกับท่านปลัดกันค่ะ ไปดูกัน
เขาก็จะออกดอกตาม
ตามตาม
แต่ถ้าเก็บใบไม่ได้เขาก็จะออกไม่ออกดอกตามฤดูกาลที่เราต้องการ ราคาก็จะเปลี่ยน ฮะเรื่องเรื่องมันเป็นแค่นี้เอง
แล้วแล้วช่วงที่มันที่มัน อ่าที่มันร่วงอ่ะ มันสลัดลูกมันอ่ะ ปีที่แล้วก็สลัดลูกเยอะนะผมอ่ะ
อันนี้มันเทคนิคเรื่องทุเรียนมันเป็นอย่างนี้ฮะถ้า ช่วงที่เรามีลูกเท่านี้มันจะมีโอกาสที่จะแตกใบอ่อน อ่าถ้าทุเรียนไม่แตกใบอ่อนเนี่ยโอกาสที่จะลูกจะหลุดร่วงไม่มี เขาก็จะสลัดตาม ผลเขาที่เขาจะเก็บไว้ได้แต่มิฉะนั้นอ่ะพอเราขึ้นลูกเบียงปุ๊บเราจะต้องแต่งลูกทิ้ง ลูกเกินเนี่ยเราจะไม่เอาหมายว่ากิ่งเนี่ยเราอยากได้สัก สี่ลูกเราก็ไว้สี่ลูกอ่ะกิ่งละสี่ลูกสี่ลูกเนี่ยถ้ารวมทั้งหมดเนี่ย สามสิบกิ่ง สี่สามสิบสอง ร้อยกว่าลูกสี่สิบลูกร้อยอ่าเราตั้งเนี้ยตอนเนี้ยเราตั้งการไว้สักสามสิบลูกนึงแต่ มันอยู่ เป็นหมื่นลูกอ่ะมันก็เลี้ยงไม่ได้ครับมันก็ต้องหลุดร่วงมิฉะนั้นก่อนที่มันจะหลุดร่วงเนี่ยถ้าเราเลี้ยงไว้เนี่ยหนามเขาก็จะแดงแดงปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เขาจะโตก็ช้าแล้วเวลาช่วงที่เขาจังหวะที่เขาถูกคุมใบมานานเนี่ย ผ่านหน้าหนาวหน้าร้อนมานานเนี่ยเขาโอกาสที่เขาจะแตกใบมีสูง เขาก็แตกใบมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปเลี้ยงที่ใบ เขาก็จะไม่เลี้ยงที่ผลมิฉะนั้น ถ้าเกิด ช่วงลูกเท่าส้มเนี่ย ถ้าเขาแตกใบมาปุ๊บเนี่ยเราต้องกำจัดเรื่องใบตรงนี้ให้ให้ได้ คือเราต้องฉีด ล็อกใบเลยไม่ให้ใบแตกออกมา ถ้าแตกออกมาปุ๊บ มันก็จะไปเลี้ยงใบมันก็จะไม่เลี้ยงโรงครัวเรื่องลูกเรื่องอะ ลำต้น ลูกก็จะหลุดจะร่วงหมด ฮะเทคนิคของมันเนี่ยมันก็มีเยอะหลากหลายมีฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องไปถ้าเราทำสักปีเนี่ยเราจะมี เหตุผลที่เราต้องทำ แล้วมันก็จะบอกเราไปเรื่อยว่าเราจะต้องจัดการกับมันยังไง ฮะมีฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้าใบเราคงลงครัวเราดีหรือเราไม่โดนไรแดงเลยอะไรปุ๊บเนี่ยใบอย่างเงี้ย เขาก็เวลาเขาแตกเขาก็จะแตกน้อยแต่ถ้า หนาวมาเยอะแล้วใบหลุดร่วงเยอะเขาก็แตกใบเยอะเพราะ ต้นไม้ทุกสายพันธุ์ถ้าใบหายถ้าเขาแตกเขาต้องมาเลี้ยงตัวให้เขาอยู่รอด เพื่อจะไม่ให้เขาตาย มิฉะนั้นเราต้องดูแลใบเขาให้ดีเหมือนที่เราพ่นยาหมายว่าพ่นยาทุกสิบวันสิบวันเพราะอะไรเพราะไม่อยากให้ใบเขาเสีย ถ้าใบเขาไม่เสียลงครัวเขาดีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรสม่ำเสมอแต่ถ้าแตกใบมาดูแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ไม่ได้ร่วงเขาไปเลี้ยงใบปล่อยลูกทิ้งหมด มิฉะนั้นเราจะต้องดูแลตรงนี้ถ้าเกิดว่ามัน ออกมาสองใบแล้วใบหางดาบ ใบที่สามก็ยังไม่อยู่อีกเราก็ต้องฉีดสกัดใบตัดใบออกไปให้มันทันกับเวลาที่เขาเลี้ยงลูก ไอ้ช่วงเลี้ยงลูกเนี่ยสำคัญสุดเลยไม่งั้นก็ลูกจะร่วงหมด
เรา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 จะฉีดอ่าช่วงช่วงที่ที่อันไอไอไอ ไอใบใหม่ออกอ่ะลูกมันจะต้องขนาดนี้ไหม
อ่าขนาดนี้จะประมาณนี้
ถ้าลูกขนาดนี้นี่ใบใหม่จะออกใช่ไหม
อ่า ใบใหม่จะออกมันอาจจะเท่าลูกส้มดูก็ได้อาจจะใหญ่กว่าลูกส้มก็ได้ถ้าทุเรียนยังไม่มีเนื้อโอกาสที่จะหลุดร่วงมีสูง
อ๋ออ๋อ อืม
ต้องมีเนื้อฮะ ต้องผ่าน หกสิบวันไปแล้ว หรือ
เพราะฉะนั้นใบเนี่ยต้องคุม
อ่าต้องผ่านสี่สิบห้าวันไปถึงจะไม่หลุด แต่ถ้าผ่านสี่สิบห้าวันแล้วเราปล่อยได้เลยเราเพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยเพิ่มยาได้เลย ทุเรียนเขาก็จะออกลูกรับลูกได้แต่ถ้าไม่ผ่านสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันนี่โอกาสยังมีสิทธิ์ที่จะหลุดร่วงได้ มิฉะนั้นน้ำเราก็ต้องคุมไปเรื่อยๆไม่จำเป็นจะต้องเยอะมาก เลี้ยงไปตามเวลาของเขาแล้วเขาก็จะเติบโตตามเวลาเขาวันเวลาของเขาหมายว่าว่าทุเรียนร้อยสิบวัน เราคิดว่าพอพอเป็นลูกปุ๊บเราเบ่งน้ำแล้วจะ จ่าโตเร็วเนี่ยไม่ใช่ เราก็เลี้ยงเราไปเรื่อยๆแต่น้ำไม่ขาดแค่นั้นเองเขาไม่ชอบน้ำเยอะถ้าน้ำเยอะปุ๊บอากาศร้อนมาปุ๊บ เขาก็จะแตกใบทันที เพราะเขาผ่านหนาวผ่านร้อนมาตลอดไงเขาไปสู้กับดินฟ้าอากาศมาตลอด ตั้งแต่เราทำดอกมาเรากดใบมา วันที่สิบ สิงหาอย่างเงี้ย แล้วฝ่าจะออกดอกบางทีเนี่ยเก้าสิบวันใบเนี่ยตันอยู่อย่างเงี้ยเก้าสิบวันแล้วนะเสร็จแล้วต้องมาดูดูแลตอนดอกอีกถ้ายิ่งไม่ออกทำสาร เก้าสิบก็ยังไม่พอตั้งร้อยยี่สิบร้อย ร้อยยี่สิบร้อยหกสิบวันใบถึงจะออกพอใบออกก็พอดีจังหวะหน้าแล้งพอดี ฝนมา อากาศร้อนอันนี้เป็นตัวแปรเลยไนโตรเจนขึ้นสูงปุ๊บ ใบเขาแตกแน่นอน พอแตกปุ๊บก็จะก็ เขาก็จะลูกเอาไปเลี้ยงลูกไม่ได้เขาก็เลี้ยงใบไว้ก่อนเลยเอาต้นก่อน เพื่อเอาชีวิตรอด
ถ้าถ้าเราถ้าเราว่า <coughs> เริ่มตั้งแต่ เริ่มออกดอกมา
ครับ
เราเริ่มระบบการให้น้ำเราต้องต้อง
ปกติครับเราอาจจะไม่ไม่ไม่ขาดไม่เกินต้องใกล้เคียงครับหมายความว่าสองวันขึ้นสองวันขึ้นอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่า วันเว้นวันวันเว้นวันนี่เขาก็ไม่ได้
สี่วันหัวท้ายห้าวันหัวท้าย
อ่า ไม่ได้ดอกร่วง พอเวลาดอกขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดน้ำไม่พอดอกเขาก็ร่วงอีก มิฉะนั้นสองวันวันที่สามต้องขึ้นสองวันวันที่สามขึ้นขึ้นให้ตามเวลาให้ตรงเวลา แต่ถ้าดอกบานไปแล้ว เริ่มบานเป็นหางแย่แล้วอะไรเขาไม่หลุดแล้วเขาเขาเรียกว่าดอกแก่แต่ถ้าดอก ตั้งแต่ นิ้วก้อยไปยันหัวแม่มือเนี่ยใกล้จะบานเนี่ยโอกาสที่จะหลุดร่วงมีเยอะ แต่ถ้าเป็น ดอกหอมแล้วอันนี้ไม่ร่วง ช่วงนี้เขาจะกินน้ำต้องเสมอมาก ทำไมเสมอเนี่ยบางทีเนี่ยออกดอกทั้งต้นเนี่ยหลุดหมดเลย อันนี้สำคัญ
น้ำต้อง
ช่วงน้ำ
พอดีพอดี
พอดีเสมอครับ ต้องให้เสมอตลอดแล้วก็บางโคนเนี่ย บางทีเนี่ย อันนี้ก็ใช้หัวหัวฉีดเนาะ
ครับสปริงเกอร์ครับผมสปริงเกอร์
อ่า สปริงเกอร์อันนี้ฉีดสามด้าน
อันนี้หัวฉีดครับ
ฉีดสามด้าน
ครับ
อันนี้เขาเราก็ฉีดเข้าอย่างนี้เลย
ครับ
อันเนี้ย ถามว่าน้ำเยอะไหมเยอะนะอันเนี้ยน้ำเยอะ
ฮะ เออน้ำล้ำ
ตอนนี้ให้ให้ถ้าปกติ
อันนี้ผมให้ให้ไปได้ห้าวันแล้วนะ
ห้าวันแต่เขามีน้ำนี่ไง
ก็ก็พร้อมกันนะ
เขาก็ได้ส้มด้วยไงเขาก็ได้นี่ด้วยก็คือเต็มพื้น
ครับ ครับ
ฮะอันนี้ถือว่าอิ่มแล้วก็ ตรงเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้หายไปไหนฮะดินมันยังแฉะอยู่เลยครับ
ครับ
อันนี้ปริมาณน้ำเยอะ
อ๋อ
ครับอันนี้มันเยอะอยู่แล้วมิฉะนั้นโอกาสที่จะออกดอกไม่มีเลย
อืม
แต่ถ้าลองแห้งน้ำแล้วนึกถึงว่าทุเรียนป่าทำไมมันออกดอกดี ถ้าทิ้งปุ๊บ พอถึงฤดูหนาวมาเขาออกดอก ไอ้พวกนี้เหมือนที่มันเติบโตมาได้ไม้ป่าแล้วคนก็เอามาเลี้ยงเอามาทำมันมาเป็นสภาพนี้ เอามากินปุ๋ยกินยา แต่ถ้าแล้งแห้งมาไรแล้วอากาศได้อุณหภูมิได้ขนาดนี้ปุ๊บ เขาออกดอกทันที แล้วเขาออกเร็วเลยออกทั้งต้น
อืม
มีฉะนั้นน้ำเป็นตัวแปรทุกอย่างครับ ฮะ น้ำสำคัญสุดเลย ฮะแล้วก็
นี่แสดงว่า
วิธีการตัดแต่งกิ่งเนี่ย
ผมน่าจะน้ำเยอะว่ะ
บางทีเราก็จะต้องตัดให้มันเฉพาะที่เราอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาฮะ เราก็ตัดคือเราจะเอาลูกเนี่ย ช่วงจังหวะเนี้ยเราต้องเอาไว้ ตรงไหนที่มันเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันไม่จำเป็นเพราะมันไม่ต้องมาเลี้ยงฮะ เพราะเขาจะอยู่ลูกแค่ช่วงนี้เอง
อ๋อ
ฮะเนี่ย กิ่งเกินฮะแต่ถ้าเราออกดอกแล้วเนี่ย ถ้าเราครบสามสิบวันปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งนี้เราก็แมวไว้ฮะมันมันเสียเวลาเราเพราะเราเอาลูกไม่ได้
อ๋อ
อะไรที่เราเอาลูกไม่ได้เราก็ตัดทิ้งไปให้หมด ฮะแล้วก็ แต่ถ้าฉีดตรงเนี้ยถ้าก่อนจะฉีดสารเนี่ยเราไปฉีดไปไปตัดแต่งไม่ได้เพื่อให้สารมันมารับเข้าต้นเข้าอะไรได้ง่าย
อ๋อ
ฮะมิฉะนั้นเราจะแต่งไม่ได้ต้นที่เราจะเอาลูก ต้องสภาพแบบนี้ฉีดสารได้เลยอันนี้ของประหลัดเนี่ยก็ถือว่า
ชีดสารแล้วสักกี่วันอะถึงถึงจะแต่งแต่งแต่งขาแขนงออก
สามสิบวันฮะ ใช่แล้วก็กิ่งไหนที่เราไม่เอาเนี่ยเราตัดแต่งภายในแต่ข้างนอกยังไม่ต้องตัดนะครับตัดเฉพาะที่มันเราเอาไว้ข้างในอย่างเดียว
อ๋อ
เนี่ยเหมือนอย่างกิ่งเนี่ยครับ
ป้า ป้าป้า
เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวหาจังหวะถามป้านิดนึงกรณีที่ว่าเอ่อทุเรียนเนี่ยค่ะมันมันต้องแห้งน้ำถึงจะออกดอกแต่เผอิญส้มต้องให้น้ำอยู่ตลอดแล้วมันมันต้องเจอน้ำกันมันจะมีสิทธิ์ทำยังไงได้
ครับ ใช่ ผมถึงพูดว่า ผมถึงพูดว่า
อ่าอันเนี้ย
ทำทุเรียนเนี่ยมันไม่ชอบอยู่กับอะไรเลย
ใช่คราวนี้ว่ามาอยู่ใกล้ส้มปุ๊บมันจะออกดอกได้ไหมอ่ะ
มันต้องอยู่เดียวๆครับ มันออกได้ไหมแต่ต้องน้ำต้องไม่ถึงเขาฮะ ไม่ต้องมันต้องมันต้องไม่ถึงอ่ะอันนี้ส้มมันจะต้องให้ตลอด แต่ทุเรียนเวลาหยุดเขาหยุดเลยครับ หยุดแล้วโศกก็คือต้องโศกเลย ทุเรียนจะไปอยู่กับมังคุดก็ไม่ได้
ปิดได้ น้ำอ่ะ
เราปิด
มันมันยากตรงเนี้ย
ปิดตรงนี้ได้
ต้นต้นไหนที่
แล้วเวลาเราจัดการมันจะยาก
ที่จะเอาดอกอะนะน้ำต้องไม่ถึงเพราะว่าต้องแล้งจริงๆเพื่อให้มันออกดอกไม่
ใช่
ให้มันแห้ง
งั้นมันยังเจอกับส้มเจออยู่ดินชื้นๆก็ไม่ออกนะคะ
ถูก และแห้งจริงๆและแห้งเหมือนใบตกเลยครับ
อ่าใช่ใช่มัน
อ๋อ
เอาถึงขนาดใบตกนะครับแล้วเราถึงจะ
ไม่งั้นหนูก็เลยต้องถาม ก็
เขาก็จะออกดอก
เจ๊เหมียวก็ไขความข้องใจกับทุกคนที่
อืม
ฮะมิฉะนั้นอ่ะผมไม่แนะนำว่า
เวลา ทุเรียนให้อยู่กับ
เวลาปลูกทุเรียนไม่ควร
ก็เลยว่า
ไม่ว่า
มันจะอยู่กับ
ถ้าจะเอามะละกอมันก็ได้มะละกอแต่ถ้าเราทำทุเรียนมันก็ได้ทุเรียน
ใบสวยมาก แต่ทำดอกนี่สิ
มิฉะนั้นทุเรียนไม่อยู่ก็อะไรไม่ได้เลย
ยาก
ของผมเนี่ยเคยปลูกอยู่กับมังคุดยังไม่ได้เลยต้องฟันทิ้งหมดครับ
อืม
เพราะเวลาเบรกน้ำเบรกไม่ได้แล้วเราจะเอาดอกก็เอาไม่ได้
ได้ดอกก็จะ
อืม
นี่นะคะเทคนิค
แต่ของประหลัดสวยนะผมบอกเลยว่าสวยแต่ประหลัด
นี่แสดงว่าน้ำผมเยอะเนาะ
เยอะครับ
ถ้า
แต่
จะใกล้ดอกนี่คงต้องหยุด
ดูประหลัด นี่ใครใครเป็นคนแงะฮะ
ผมเนี่ยมันมันมันเหมือนก็ฉีดซอมบี้เข้าไปแล้วแล้วน้ำมันไหลออกมา
อ่าน้ำอะไรออกมา
แล้วผมเลย
หลายหลายลายครับแล้วก็ไปแหวกมันครับ
ปาดปาดทิ้งเออ เออ
เรานึกถึงว่าเวลาเจาะสว่านเข้าไปนะครับ
อ่า
อ่าฟังนะ เราเจาะอันอันเนี้ยเราไม่อันเนี้ยเราไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเป็นแผล
อันนี้มัน ลมลมลม
อ่า
มันฉีก
ถ้าเราเจาะสว่านเข้าไปเนี่ยเนื้อไม้ช้ำไหมครับ
ช้ำนี่
ช้ำ มิฉะนั้นช้ำเนี่ย เราต้องให้เขารักษาด้วยตัวเขาเองครับ เราจะไปรักษาให้เขาไม่ได้ ถ้าเราไปเจาะแล้วเรา รู้ว่าเหมือนกับน้ำเยอะมาแล้วเราไปคว้านแผลนั้นก็ยิ่งเหมือนกับซ้ำเติม
อืม
มิฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องให้เขารักษาด้วยตัวเขาเอง หนึ่งปีผ่านไปถ้าแปดเดือนห้าเดือนไม่หายปีเขาก็ต้องหายเนื้อเขาจะรัดมามิดเองเห็นไหมเนี่ยเขาก็รัดมิดเองขนาดประหลัดไปคว้านกันนะเขายังต้องรัดเนื้อเข้ามาเองแต่ฝ่าจะรัดได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นคำว่าหนึ่งปีครับ หนึ่งปีผ่านไปฝ่าจะรัดได้ขนาดแค่เอาสว่านเจาะลงไปแต่ถ้าเราไม่เจาะ ได้ไหมครับได้ครับ ทำอย่างนี้ไป พอเริ่มมีลูกมันก็ตายหมด มีผมคนเดียวที่ทำอย่างนี้ในประเทศและในโลกด้วย ที่เข้าใจมันว่าแล้วทำแล้วเอาเงินมันได้ มิฉะนั้น ถ้าเราเจาะมันแล้วห้ามไปทำอะไรเด็ดขาด
ถ้าเรา <coughs> ถ้าเจาะแล้วเราฝังเข็มแล้ว
ครับ
ดึงตัวที่ฝังออกปอกแล้ว
ออกมาเลย
ต้องอุดไหมอุดรูไหม
ไม่ต้องอุดอุดแล้วน้ำเสียเขาจะไม่ออกเขาจะขับน้ำเสียเขาออกทำไมดูต้นขยายขนาดนี้เห็นไหมฮะลำต้นเนี่ย ยาตัวเนี้ยไปขยายท่ออาหารระบบรากเดินใส่ปุ๋ยหน่อยเดียวก็ได้กิน ปลัดไม่ต้องใส่เยอะแค่ใส่ตรงส้มเนี่ยตรงนี้เขาก็ได้กินแต่ส้มเนี่ยมันเหลือนะผมบอกเลย แต่ตรงนี้เขาได้กิน ระบบรากเขาเดินหาอาหารกินได้
อ๋อท่านท่านถ้าถ้าน้ำมันไหลออกมาไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยเข้าไปเลยเขาไม่มีผลอะไรเลย ถ้ายิ่งไปยุ่งหรือไปแตะหรือว่าเป็นโรคแล้วต้นนี้ขูดละทาเอาเมตาลิซิลทาถังนึงหกเจ็ดพัน ถ้าขูดละทาตรงนี้ก็ตาย
อ๋อ
ถ้าขูดทารอบ ตายเลย
ได้หมด อ๋อ อืม
ถ้าขูดทารอบนะตายเลยมิฉะนั้น เราทำแบบไม่รู้เรื่องเลยแบบคนโง่ไปเลยทำไม่ต้องสนใจมัน ถ้าต้นไหนมันจะตายมันก็ต้องตาย ต้นไหนมีแผลเราก็ไม่ต้องไปขูดมันเยอะขูดตรงแผลแผลแล้วก็เอา ซอมบี้ทาแค่นั้นจบ จะไปเที่ยวไหนก็เที่ยวเลยไม่ต้องไปวุ่นมัน วิธีนี้วิธีเดียวที่อยู่ได้ อย่างอื่นอยู่ไม่ได้เลยผมบอกเลยว่าถ้าใครทำแล้วไม่ใช่ผมไม่ใช่พูดนะไม่ใช่คุยนะว่า ถ้าใครทำแล้วไม่ใช่ยาผมก็ไม่มีโอกาสได้เกิด ปลูกทุเรียนกี่หมื่นต้นก็ปลูกไปเถอะ เดี๋ยวมีลูกสองสามปีก็ตายหมดครับ แต่คนอย่างอย่างป๋าเนี่ยเขาเพิ่งปลูกเนี่ยมาเจอผมว่าเนี่ยดีเลย แต่ถ้ามีลูกอีกปีสองปีก็ตายครับ ไม่เชื่อแล้วลองดูก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องซื้อยาผมก็ได้ ทำไปเลยครับให้บริษัทไหนด้วย เดี๋ยวก็ตายครับ ถ้าเจอสภาพหนาวๆด้วยยิ่งหนักๆสักปีเดียวเนี่ยเกลี้ยงเลยแต่เนี่ยของประหลัดอ่ะผมบอกเลยได้ตัวเจ้าซอมบี้เนี่ย ขนาดใบไม่เหลือเลยแล้วประหลัดยังได้ใบขนาดนี้ ประหลัดมือหนึ่งเลยเนี่ยของจันทบุรีถ้าใครไม่เห็นก็ต้องมือหนึ่งแล้ว
อืม <laughs> เข้าท่าวะ
เขาทำมือหนึ่งแล้วมือหนึ่งแล้วมาเป็นมือหนึ่งแทนป๋าแสวงแล้วค่ะ
ชัดเว้ย มือดึงแล้วเว้ย อ๋อ อืม <laughs>
เป็นมือหนึ่งเลยครับใบขนาดนี้คนจันทร์ยังทำไม่ได้เลย ฮะ
โอ้ปีที่แล้วใบสวยกว่านี้นะ
ป๋าอันนี้เราจะยังไม่แต่งกิ่งเพราะว่าเราจะฉีดสาร
อันนี้เราต้นขนาดนี้เราเอาลูกได้แล้วครับ
เอาลูกได้เลย
ถ้าเราทำดีๆเนี่ยต้นขนาดนี้สามปีปีที่สี่เองครับเราจะได้ต้นขนาดนี้
คราวนี้ว่า
ทำแบบถูกวิธีแล้วก็ทำตามเรา
ต้องปิดน้ำให้หมด ช่วงที่ว่าจะฉีดสารไปแล้ว
ไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ฉีดสารยังปิดไม่ได้
อ่าหมายถึงว่าหลังจากฉีดอะ
อ่าพอหลังจากปิดพอฉีดสารเสร็จเนี่ยแล้วกดใบไปเรื่อยๆเนี่ยพอครบ สี่สิบห้าถึงหกสิบวันก็เราก็จะเห็นกลุ่มตาดอกออกมาใบเขาจะเขียวเข้มปึ๊ดเลย แล้วก็ปิดน้ำเลยครับ ปิดน้ำเป็นอาทิตย์เลย
ถ้า แสดงว่าถ้าผมทำสารเนี่ยปุ๊บ
เป็น
แล้วให้ดึงเดือนผมค่อยตัดแขนง
ใช่ ตัดแต่งแขนงครับ
ตัดแต่แขนงตัดกิ่งกิ่งที่มันไม่จำเป็นทิ้ง
อันนี้ไม่เอาเราก็ออกแต่ช่วงเนี้ยจะตัดปลายนี่ไม่ได้นะ
อ่า
อ่าเราต้องเอาเนี่ยไว้เลี้ยงลูก ต้องให้ใบอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่เราตัดลูกแล้วโอเคเราอยากไม่ชอบกิ่งไหนเราตัดออกเลยเพราะมันจะต้องทำใบมาอีกสามใบ มารอรับปีหน้าเลยมิฉะนั้นเวลาตัดแต่งกิ่งต้องให้อยู่ช่วงที่จังหวะที่เราจะเตรียมใบ ไม่สมควรจะไปออกกิ่งหรืออะไรใบออกเอาออกช่วงที่ไม่ใช่ฤดูกาลที่เขาจะฉีดลงสาร แต่ถ้าต้นเล็กไม่มีปัญหาแต่งได้ตลอดถ้าต้นใหญ่ต้องแต่งให้พอดีเหมาะพอดีกับในฤดูกาลที่เราต้องการ เข้าใจเนาะอย่างเงี้ยเนาะ พูดเข้าใจง่ายไหมครับ คือหมายว่าเราจะเอาใบเนี่ยเราทำสามใบมาอย่างเงี้ยครับ พอทำสามใบเสร็จปุ๊บเราจะพ่นสารเราไปแต่งกิ่งออกหมดไม่ได้ ใบต้องให้อยู่อย่างนี้เหมือนเดิมครับ แต่แต่งกิ่งในได้ครับ ถ้าเราฉีดสารเสร็จปุ๊บเรารู้จะออกดอกแล้วมีดอกออกแล้วครับเราฟันได้ครับ แต่งให้มันเหลือน้อยก็ได้ครับ แต่ต้องให้อยู่ในภายในภายภายในทรงพุ่มนะ อย่าออกมาเอาเอาอย่าเอาข้างนอกนี่ออก
อันนี้จะสื่อสารอยู่ สื่อสารอยู่
แค่นั้นเอง ใช่ ฮะ เนาะประหลัดเข้าใจเนาะ
ครับเข้าใจครับ
เดี๋ยวประหลัดไปหาต้นเล็กๆให้ผมหน่อยผมจะต้องแต่ง
เอาตรงนี้เลย
กิ่งนี่ดู อ่าตัวนี้ตัวนี้ไม่ฉีดสารนะอันนี้เดี๋ยว
ฉีดดิฉีดดิ
ฉีดสารแต่งไม่ได้
ถ้าถ้าต้นเล็กกับแสงครับต้นโน้นอ่ะแปลง แปลงเล็กลงครับ
เดี๋ยวผมผมผมดูฮะ
แปลงเล็ก
อันนี้อันนี้ประหลัดอันนี้ประหลัดปลูกปลูกกี่เดือนครับ
นะครับ
ตอนนี้ปลูกกี่เดือน
โอ้ยอันนี้ปลูกประมาณปีกว่าละ
ปีกว่าอย่างนี้ก็ต้องแต่งนะครับ ถ้าประหลัดจะแต่งก็คือแต่งอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเอาออกไปเลยครับ กิ่งที่เราไม่เอา จริงๆของผมปีกว่าไปนู่นแล้วนะ แต่นี่มันอยู่กับส้ม มันก็เลยกลายเป็น นี่ฮะเราต้องเอากิ่งนี้นะฮะเราจะกิ่งจะอ้วนครับ เดี๋ยวผมแต่งตัวนี้ดูก่อนแล้วกัน
ต้นเล็กๆนี่แต่งกันได้เลยนะคะ
ฮะ เนี่ยใบพวกเนี้ย บางทีมันไปเลี้ยงแล้วมันก็ไม่ได้กิ่งสวยฮะ
หนึ่งปีแต่งได้เลยแต่ที่สวนก็จะแต่งกันหกเดือนแต่งละ
เนี่ยเราก็จะเอากิ่งไว้กิ่งเดียวนี่ฮะ นี่ฮะเราก็เลี้ยงอย่างนี้แหละครับ แค่นี้แล้วเราก็แตกไปเรื่อยพอแตกไปเรื่อยเราก็ออกไปเรื่อยครับ เดี๋ยวผมจะเดินดูต้นที่ไม่เอาลูก ที่ฉีดสารไม่ได้มันเยอะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ในภาคปฏิบัติของ ท่านปลัดนะคะพาเข้ามาดูในสวนส้มคือปลูก ทุเรียนในส้มอันนี้ก็จะยากหน่อยนะคะเรื่องการทำดอกการให้น้ำอ่า ปลูกโตได้ไหมโต แต่พอจะมีดอกนี่สิ เพราะว่าปัจจัยของต้นทุเรียนถ้าเกิดว่า ทุกครั้งที่เราจะ ทำให้มันออกดอกเนี่ยมันต้องอดน้ำค่ะ อดน้ำให้มันแห้งใบตกๆมันถึงจะดอกออก แต่ถ้ามันยังโดนน้ำอยู่กับส้มอยู่กับอะไรอันนี้ก็ต้องมาหาเทคนิคกันว่าทำยังไงป๋าแสวงมีคำตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาดูสวนกันแล้วก็มาให้ความรู้กันอยู่ที่ขวางนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูต่ออีกแล้วกันว่าต่อไปป๋าแสวงจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ คลิปนี้เจ๊เหมียวก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า